สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอ่อเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ กันนะคะ Neuro Linguistic Programming หรือที่เรียกสั้น ๆ ว่า NLP ค่ะ เราจะลองมาสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาว่า NLP คืออะไร แล้วมันอาจจะแบบมีผลกับมุมมองเรายังไงได้บ้าง
ครับผม
งั้นเริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นเลย NLP เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ไหมคะ
ครับ มาจากคุณริชาร์ดแบนเลอร์ที่ตอนนั้นเป็นนักศึกษาคณิตศาสตร์ กับเอ่อศาสตราจารย์จอห์นกรินเดอร์ที่เป็นนักภาษาศาสตร์
อ๋อ ที่ว่าเคยทำงานให้ ซี ไอ เอ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ แล้วเขาสองคนก็สร้าง NLP ขึ้นมาจากการไปแบบสังเกตแล้วก็ถอดแบบวิธีการของนักบำบัดเก่งๆ สมัยนั้น
อย่างเช่นใครบ้างล่ะคะ
ก็จะมีฟริตซ์เพร์ลส์เวอร์จิเนียซาเทียแล้วก็มิลตันเอริกสันนะครับ คือเขาไม่ได้คิดทฤษฎีขึ้นมาลอยๆนะ แต่เขาพยายามหาว่า เอ๊ะ คนที่เขาเก่งๆ ในการสื่อสารสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขามีวิธีคิดวิธีทำยังไง
อืมหือ น่าสนใจค่ะ
ครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับนำไปสู่แนวคิดหลักที่แบบสำคัญมาก ๆ ของ NLP เลย ที่เขาว่าแผนที่ไม่ใช่พื้นที่จริง หรือ the map is not the territory อะครับ
อืม แผนที่ไม่ใช่พื้นที่จริง ฟังดูเป็นปรัชญานิดๆนะคะ อันนี้ เอ่อ ในมุม NLP มันหมายความว่ายังไงล่ะคะ
ครับ มันหมายความว่าประสบการณ์ที่เรารับรู้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวความจริงแท้ ๆ ที่อยู่ข้างนอกนะครับ แต่มันเป็นเหมือนแผนที่หรือภาพตัวแทนในหัวที่เราสร้างขึ้นมาเอง
อ๋อ
แล้วเราก็ตอบสนองตัวไอ้แผนที่ในหัวเรานี่แหละครับ ไม่ใช่โลกภายนอกโดยตรง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรามีตัวกรองของเราเอง
ใช่เลยครับ แล้วที่น่าทึ่งคือในข้อมูลเขาบอกว่า เรารับข้อมูลเข้ามาเนี่ย วินาทีละประมาณ สอง ล้านบิตเลยนะ
โห เยอะมาก
เยอะมากครับ แต่ว่าสมองเราเนี่ยมันกรองออกไป ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า การลบ deletion การบิดเบือน distortion แล้วก็การสรุปรวม generalization จนสุดท้ายเหลือแค่ประมาณ ร้อยสามสิบสี่ บิตเท่านั้นเองที่เราแบบรับรู้ได้จริง
ฮะ จากสองล้านเหลือแค่ร้อยกว่า โห แทบไม่เหลือเลยนะคะ
ๆ ครับ นี่แหละครับคือวัตถุดิบที่เราใช้สร้างแผนที่ของเราขึ้นมา
มิน่าล่ะค่ะ ในตัวอย่างเรื่องคน A วิ่งไปตีคน B ที่เขาเล่าในวิดีโออะค่ะ แค่ประโยคเดียว แต่ละคนนึกภาพไปคนละเรื่องเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนนึกว่าทะเลาะกัน บางคนนึกว่าหยอกกัน คือมันขึ้นกับประสบการณ์เดิมหรือแผนที่ของแต่ละคนจริงๆอะค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วพอเราได้ภาพจากแผนที่นั้นมาใช่ไหมครับ เราก็จะเอาไปเทียบกับเอ่อคลังความทรงจำหรือสิ่งที่สำคัญกับเรา เช่นเรื่องความปลอดภัย ความสำเร็จ ความรักอะไรอย่างนี้ เพื่อสร้างความหมายให้กับเหตุการณ์นั้นๆ
อือหือ
ซึ่งไอ้ความหมายเนี่ยแหละครับ ที่มันไปกำหนดความรู้สึกและก็การกระทำของเราตามมา
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนที่เขาเปลี่ยนเรื่องนิดเดียวว่า ถ้าจริง ๆ แล้ว A ไม่ได้ตั้งใจตี B แต่เป็นการตบยุงช่วยชีวิต B อย่างเงี้ย ความหมายมันเปลี่ยนความรู้สึกเราก็เปลี่ยนไปด้วยเลยทันที
ใช่ครับ ใช่เลย
แสดงว่าจริง ๆ แล้วเรามีอำนาจในการให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราแล้วคะ
NLP เขาใช่อย่างนั้นเลยครับ เพราะถ้าเราเปลี่ยนแผนที่ หรือเปลี่ยนความหมายที่เราให้กับมันเนี่ย ความรู้สึกการตอบสนองของเรามันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ
อืม
มันแสดงให้เห็นว่าไอ้ฟิลเตอร์ที่เราใช้ หรือสิ่งที่เราไปโฟกัสเนี่ย มันกำหนดความจริงที่เราเห็นจริง ๆ นะ
ใช่เลยค่ะ นึกถึงตัวอย่างที่ผู้บรรยายเขาเล่าว่า พอภรรยาท้องปุ๊บ เขาก็เริ่มเห็นแต่คนท้องเต็มไปหมดเลย หรือเห็นแต่รถมินิแวน ทั้งๆที่จริง ๆ สิ่งเหล่านั้นมันก็อยู่ตรงนั้นมาตั้งนานแล้ว แต่เขาเพิ่งจะเห็นมัน
ครับผม
หรืออย่าง ไอ awareness test ที่ให้เรานับจำนวนการส่งบอลบาสเกตบอลสีขาว แล้วคนส่วนใหญ่ก็มองไม่เห็นอ่าคนใส่ชุดหมีที่เดินผ่านกลางจอไปเลย
ใช่ครับ ใช่เลย ไอ้เจ้าหมีเดินถอยหลังนั่นอะ Moonwalking Bear
ค่ะค่ะ เพราะมัวแต่จดจ่ออยู่กับลูกบอล มันน่าคิดจริง ๆ นะคะว่าในชีวิตเราเนี่ย มีหมีเดินถอยหลังอะไรที่เรามองไม่เห็นอยู่บ้าง เพราะเรามัวแต่โฟกัสเรื่องอื่น
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ แล้ว NLP เนี่ยมันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ นะครับ เขามีเทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ ด้วย
อ๋อ มีเทคนิคด้วยเหรอคะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลเขาก็พูดถึงอย่างเช่น Circle of Excellence อะครับ
Circle of Excellence มันคืออะไรคะ
คือเขาให้เราจินตนาการสร้างพื้นที่วงกลมขึ้นมา แล้วก็เอาสภาวะอารมณ์ดีๆ ที่เราต้องการ เช่น ความมั่นใจ ความสงบ ไปใส่ไว้ในนั้น พอถึงเวลาที่เราต้องการใช้พลังงานนั้น ก็แค่ก้าวเข้าไปในวงกลมนั้นในจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
โห ฟังดูเหมือนมีเวทมนต์นิด ๆ นะคะ
คล้ายๆกันครับ หรืออย่างเทคนิค Eye Integration อันนี้จะคล้ายๆ EMDR หน่อย
อ๋อ EMDR ที่ใช้กับการบำบัด พี ที เอส ดี ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ คือใช้การเคลื่อนไหวดวงตาเนี่ยช่วยประมวลผลความทรงจำหรือความรู้สึกที่มันติดค้างอยู่ข้างใน ในวิดีโอเขาก็มีสาธิตกับผู้เข้าร่วมคนหนึ่งชื่อเจนด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ
มีครับอ้อมีเรื่อง behavioral reposturing ด้วย
อันนี้เกี่ยวกับท่าทางใช่ไหมคะ
ครับ เขาบอกว่าแค่เราเปลี่ยนท่าทางเนี่ย อารมณ์มันก็เปลี่ยนตามได้เลย ลองให้คนทำท่าแบบห่อเหี่ยว ก้มหน้า เทียบกับลองเงยหน้ามองเพดานดู ความรู้สึกมันต่างกันจริง
จริงด้วยค่ะ เคยลองทำตามอยู่เหมือนกัน มันรู้สึกต่างจริง ๆ นะคะ แสดงว่าร่างกายกับใจนี่มันเชื่อมกันมาก ๆ เลย
ๆ ใช่ครับ แยกกันไม่ออกเลย เทคนิคพวกนี้จริง ๆ แล้วมันก็คือเครื่องมือในการแบบปรับหรือแก้ไขแผนที่ในใจเรานั่นแหละครับ พอเราเข้าใจว่า เออ เราไม่ได้ตอบสนองต่อโลกโดยตรงนะ แต่เราตอบสนองต่อภาพที่เราสร้างขึ้นเอง ถ้าเราไม่ happy กับผลลัพธ์ หรือความรู้สึกที่เป็นอยู่ตอนนี้ NLP ก็เสนอว่า เฮ้ย เราเปลี่ยนที่ต้นตอได้นะ คือเปลี่ยนแผนที่ในใจเราซะ
อืม
มันคือการสร้างทางเลือกใหม่ ๆ ให้กับตัวเองครับ
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือประสบการณ์ต่างๆ ของเราเนี่ยมันถูกปรุงแต่งผ่านฟิลเตอร์ ผ่านแผนที่ในหัวเราเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
งั้นคำถามสุดท้ายที่เขาทิ้งท้ายไว้ในบทสรุป ซึ่งดิฉันว่ามันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เขาก็ถามว่าแล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะ มีหมีเดินถอยหลังอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะมองข้ามมันไป เพียงเพราะว่าเรามัวแต่ไปจดจ่ออยู่กับลูกบอลสีขาว หรือสิ่งที่เราคุ้นเคย จนเราคิดไปเองว่านั่นคือความจริงทั้งหมดแล้ว
ครับผม
เป็นคำถามที่เออชวนให้กลับไปสำรวจความคิดตัวเองจริง ๆ ค่ะ